ต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ TwoToneTalk ดำเนินรายการโดย พลอยศรีสุโร และตปากร พุทธเกต ควบคุมการผลิตโดย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรกุลกนิษฐ์ทองเงา สร้างสรรค์และผลิตรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
สวัสดีค่ะ ดิฉันพลอยศรีสุโรค่ะ
สวัสดีครับตบกรพุทธเกตครับ
พบกับเราสองคนนะคะ ในรายการ TwoToneTalk ทาง FM 89.5 Innovation for Life นวัตกรรมเพื่อชีวิต
ควบคุมและผลิตรายการโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รีบไปไหนอะ <laughs> เดี๋ยววันหลังสลับกัน
พูดช้าพูดช้ามันก็ผิด
ไหม สลับกันไหม
อุ้ย
นะ
ลองแค่แบบเปิดเองอ่ะ สวัสดีครับ ยังไงวะ <laughs> มันต้องเริ่มยังไงวะอ๋อ
ไม่ได้เหรอ ก็สวัสดีค่ะดิฉันพลอยสวัสดีค่ะผมตปากรพุทธเกต
มันต้องเข้าตัวเองก่อนไง ก็ไปอ่านตามสคริปต์ก็ไปเลยสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการดู ไม่ปกติไม่ได้พูดอย่างนี้นี่หว่า งงอยู่สักพักหนึ่งอ่ะ
อ้าว แหมนะอัดไม่ว่าจะมาผ่านไปแล้วกี่สิบปีก็ยังคงเปิดโพยอยู่นะวันนี้ก็จะเข้าสู่เดือนใหม่แล้วเดือนมีนาคมเดาว่าน่าจะเริ่มร้อนละเพราะว่านี่
โอ้ยตอนนี้ก็ร้อนแล้ว
พอช่วงปลายกุมภาก็ร้อนชนิดที่แบบอุ้ย
ร้อนแบบ ไม่ทันได้ปรับตัว
ปีนี้ได้ข่าวว่าเหมือนใครนะฟังข่าวพยากรณ์อากาศบอกว่าจะไปถึงประมาณ45
ฮะ
ก็คงไม่แปลกใจหรือที่ฉันฟังผิดแต่คิดว่าไม่น่าผิด คิดว่ามันน่าจะไปได้นะเพราะว่าวันปีนี้ที่ผ่านมาเราก็หนาวยาวนะ
โอ้ หนาวหนาว
อย่าลืมนะ มกรากุมภาเรายังเย็นอยู่เลยอะมกราเพราะฉะนั้นไม่น่าแปลกใจถ้าโลกจะรวน
มากด้วย ใช่ ไม่รู้ว่าวันไม่ใช่วันปีนี้มันมีลานินญาเอลนินโยอะไรปะ
อันนี้ยังไม่เห็นไม่ทันได้ตามข่าวนะยังไม่มี
หรือว่าลาซันญาอะไรสักอย่าง
อร่อย <laughs> อ้าว คุณตาก็จะมาชวนพูดคุยในหัวข้อ
โอ้โยงเข้าเลยล่ะ
อ้าวยังไม่เข้าเหรอ
ว่า จะลากไปเรื่อยๆไม่ก็เมื่อคราวที่แล้วก็พูดเรื่อง
อ๋อ
AI
เราพูด AI มาหลายตอนแล้ว แล้วก็คิดว่าในอนาคตนั้น
เทรนไงเทรน
น่าจะมีเรื่องของ AI ให้ได้มาพูดอีกเพราะว่ามันน่าจะเป็นอย่างที่คุณตาบอกมันเป็นเทรนด์
ครับ
แล้วก็หลายๆสิ่งหลายๆอย่างหลายๆองค์กรหลายๆหน่วยงานก็พยายามที่จะผลักดัน การใช้ AI ในองค์กรในหน่วยงานแน่นอนมันต้องมาแน่นะเพราะฉะนั้นก็ถ้าเราจะพูดเรื่อง AI บ้างโดย คนกลุ่ม Gen
Gen ที่ไม่ทัน AI อ่ะ
X แบบเรา <laughs> Gen ที่แบบเปิด
Gen ที่ไม่ทัน AI อ่ะ Gen ที่ยัง search รูปภาพไม่เป็นอ่ะ
เครื่องคอมเปิดเครื่อง ขยายเสียงยังไม่ถูกเลยต่อคอมก็ไม่ได้งงไปหมด
คุยกับอาจารย์ผู้หญิง
นะ <coughs>
คนหนึ่งอาจารย์เบน เราน่าจะรู้จักกันแต่ว่าผู้ฟังอาจจะไม่เคยได้ยินก็ไม่เป็นไร เขาเล่าให้ฟังว่า หลานเขาเด็ก เตรียมอนุบาล
เท่าไหร่ เตรียมอนุบาล
คืออยากรู้อะไรอ่ะ <coughs> มีมือถือเครื่องนึง แล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็ search จากรูปภาพ ให้โปรแกรมตอบ
นึกออก ไม่ต้องมา <laughs>
แจ๋วมากเลยอ่ะผมทำไม่เป็นเลย ผมซื้อโทรศัพท์ใหม่มาเพื่อจะมาใช้ฟังก์ชันพวกเนี้ย ทุกวันเนี้ยผมยังวงไม่ถูกเลยว่ามันอยู่ตรงไหน
<laughs> ซื้อของไง
ยังไม่ได้ใช้เลย
ซื้อของในแอป ต่างๆก็ได้นะแอปฟ้าแอป
อ๋อ
ส้มอะไรพวกนี้ถ้าคุณสมมติคุณตามีสินค้าที่ไม่รู้อะไรอะไรอย่างแบบว่า
บงให้ถามใช่ไหมว่ามันคืออะไรซื้อที่ไหน
ก็คือถ่ายรูปเสร็จแล้วอ่ะก็เข้าไปในแอปเขาแล้วก็ search ที่รูปถ่ายเนี้ย
ว้าว
ว่าคืออะไรซื้อได้ที่ไหนหรืออะไรอย่างนี้นะถ้าจำไม่ผิดนะ
อ๋อ อ๋อใช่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 
อะไรประมาณนั้นน่ะ
เหมือนคุ้นๆว่าอันนี้มันเป็นเทคโนโลยีที่จีนทำมาสักพักแหละ
อืม
ที่แบบว่าเราต่อให้เราไม่รู้เสียงอะไร
ไม่ใช่ดิฉัน <laughs> ไม่ใช่ดิฉัน
ไม่ใช่ของผมเลยนะ ผมก็ไม่คืด ในสาบานนะไม่ใช่คืดของสองคนนี้นะ
ไม่รู้ของใคร
ไม่รู้ของใครคืด ใครไปแอบในห้องเนี่ย
<laughs>
ประเด็นคือว่าเหมือนกับว่ามันมีของที่เราเห็น บางส่วนของของนั้นก็ได้ใช่ไหมแล้วก็
หรือเราไม่รู้ว่า
search ว่ามันคืออะไร
ไม่รู้แบรนด์หรือไม่รู้อะไรอะไรถ้าจำไม่ผิดจะประมาณนั้นใช่
มันก็จะหาให้
นะเดี๋ยวนี้มีเยอะอะไรพวกนี้อย่างเช่นฟังเพลงแล้วไม่รู้
อันนี้พอจำได้อยู่ ก็เป็นเพลงอะไร
ว่าเป็นเพลงอะไร
ฮัมขึ้นมาก็ได้
อ่ะแต่
ฮัมดำ ดำไม่เคยฟังไหม เพลงอินเดีย คุณผู้ฟังลองไป search ดูนะ
พอแล้วอยู่
ฮัมดำ ไม่ใช่เพลงไม่ใช่คำลามกนะ
อ่ะ
คือ คำว่าฮัมเนี่ยรู้สึกว่าจะแปลว่าชอบหรือแปลว่ารักสักอย่างผมไม่ใช่สายภาษาอินเดีย
search เลยสิคำดำ
แต่จริงๆคำมันประมาณเนี้ยมันแปลว่ารักหรือคำว่าชอบเนี่ยแล้วไอ้ตรงข้ามกับฮัมก็มีความหมายนะ มาทั้งฮัมทั้งฮือเลยอ่ะ
เนี่ย
ไม่ใช่นี่ดินี่มันภาษาไทย
คำดำแปลว่าที่รักนะจ๊ะเป็นเพลงอินเดีย
เดี๋ยวเห็นไหม
อย่าคิดลึก
มันมีคำตรงข้ามด้วย
<coughs> เอาอ่ะเหรอ ครับตัว
หินดำ หำดำหินดำ แต่มีความหมายไม่ได้บูลลี่คนอินเดียด้วยนะ
โอเคไม่ได้ว่าอะไรแต่
รู้สึกแต่ผมก็ชอบน่ารักดีเพลงน่ารักดีแต่ว่าได้จะมาพูดเรื่องอะไรพวกนี้เลยวันนี้จะพูดก็คือจริงๆต่อยอดจากประเด็นช่วงหลังสัปดาห์ที่อัดวาเลนไทน์
อ่า
แต่นั้นวันนั้นพูดเรื่องของการที่หาคู่
อืม
เทรนด์การหาคู่ผ่าน AI หรือโปรแกรมจับคู่ต่างๆนานา
ไอ้พวก Tinder เหรอ
เค ยเล่นไหม
เคย
นี่ได้ไหม
มาโอ้ย
เจอไหมปัดแล้วเจอไหม
ปัดเจอเยอะแยะเต็มไปหมด
จริงเหรอ
โอ้
ผมปัดไม่เจอเลยอะ
<laughs>
ทำไมวะ
ดิฉันตอบให้ก็ได้เพราะว่าเพศเรื่องของความแตกต่างทางเพศ
อ๋อ
ถ้าคุณตาลองเปลี่ยนโปรไฟล์เป็นผู้หญิงดิ
เหรอมันพุ่งเลยเหรอ
คิดว่าได้แน่นอน
เอาหัวจุ่มเข้ามาอย่างนี้เลยเหรอ
สาวไทยเนี่ย พอเป็นชายไทยนี่ อาจจะยากนิดหนึ่งยกเว้นว่าคุณตาอาจจะต้องเอาตัวเองไปอยู่ที่ประเทศอื่น
ไม่คือผมมาปัดไปอะเจอแต่ว่าเจอเป็นทรงแบบ
ปัดผิดหรือเปล่าปัดไป ไม่ชอบอะปัดซ้ายไม่ได้ปัดขวา
<laughs> เอาปัด คือปัดไปจากโปรไฟล์อ่ะ โอเคแล้วพอไป match กันปุ๊บกลายเป็นว่า มันจะเป็นเหมือนกับทรงแม่เล้าอ่ะ
แรงมากเหรอ
จริงคือมาแบบแล้วมาส่งข้อความมาแบบ
เอา
เรามีเด็กในแคตตาล็อกนู่นนี่นั่นงี้เลย
ลองดูไหม ลองดูไหมล่ะ <laughs> เงียบเลย
ก็ไม่รู้ว่ามันจริงหรือเปล่าอีกแหละ
<laughs>
นึกออกไหมคือเราก็ไม่รู้ว่ามันระดับไหนไงคือถ้ามันเป็นมิจฉาชีพซ้อนมิจฉาชีพอีกทีไง
อ่ะ อ่า
คือมันหลอกคนที่แบบแค่หน้ามืดตามัว
คือดิฉันไม่ได้อะไรดิฉันอยากรู้ว่ามันทำงานยังไงแล้วมันแบบอะไรยังไงก็ลองสมัครลองเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคก็เข้า
อ่า อืม ไม่ได้เป็นอะไรนะ ไม่ได้ใช้โปรใช้อะไรใช่ไหม
พรีเมียมอะไรอย่างงี้ไม่มี
ธรรมดา อ่า
ยังไปไม่ถึงณจุดนั้น <laughs> ยังไปไม่ถึงก็คือแค่อยากรู้อะว่าเขาทำอะไรกันหมายถึงว่าในนั้นมันมีอะไรมันมี
เออ
community เป็นอะไรยังไงก็แค่นั้น
เออ แต่ผมชอบวิธีการหลอกล่อของเขานะหมายถึงว่า
<coughs> เช่น
เราเป็นธรรมดาเนี่ยแล้วมันจะมีเหมือนกับเป็นแจ้งเตือนว่าเนี่ยนะถ้าเป็นพรีเมียมนะจะได้คุยคนนี้นะเงี้ย
อ่า มี ใช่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 แบบให้กด super like หรืออะไรแบบ
เออ
หรือแบบมีคนสนใจคุณนะแต่ไม่บอก
เออ แต่เออ
เออ
มีคุณใจแต่ต้องเติมพรีเมียมก่อนนะเงี้ย
เออเออ
ว้า
อะไรประมาณนั้นอะไรประมาณนั้น
เออแต่ ก็บังเอิญว่าไม่ได้ขนาดนั้นแล้วกัน
เพราะเราไม่จริงจังหรือเปล่าคุณตาถ้าเราคุณตาลองจริงจังพรีเมียมดูอาจจะได้คนที่เขาก็จริงจังเหมือนกัน
มันมีสอง
ก็อาจจะมีคนที่มองหา
อัน มันมีสองอันน่ะคนที่จริงจังกับคนที่กำลังหื่น กระหาย
<laughs> หิวน้ำ
เออเดินเข้าครัวแล้วไปกินน่ะ
ก็ไม่เป็นไรดิก็ลองดู
อย่างน้อยก็ได้ดับอะไรบางอย่างนะ
หมายถึงว่ามันก็ใช่ไหมเพราะว่า
ก็ได้ใช้ประโยชน์อ่ะ
เอาจริงๆทางพวกแอปพวกเนี้ยเขาก็พยายามจะพูดว่ามันก็มีคู่ที่จริงจังที่สามารถแบบเขาเรียกอะไรลงเอย happy ending เนี่ย
อ่าใช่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 เขาจะ มีการโชว์ให้ดูว่าอันนี้มีคู่แต่งกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ก็มี ก็มีซึ่งดิฉันก็มองว่าก็มีหลายคนที่ดิฉันรู้จักก็ประสบความสำเร็จ
อุ้ยเยอะเยอะเอาเข้าจริงเยอะเลยเท่าที่
เห็นไหมล่ะ
รู้จักกันเนี่ยหมายถึงว่า ที่ลงเอยด้วยการแต่งงานเลยนะ
ที่แบบอยู่ด้วยกันหมายถึงว่าลงเอยว่าจะตกลงปรงใจไอ้แต่แต่งงานแล้วจะเลิกอะไรนั้นอีกเรื่องนึงนะ
เออ เออ อ่านะอันนั้นข้างหลัง
แต่หมายถึงว่าถามคือประโยคที่ถามกันว่าเจอกันที่ไหนแล้วพูดได้เต็มปากเต็มคำว่าเจอกันผ่านแอปเนี่ย
เออ เออ
อย่างเงี้ยคือ
เดี๋ยวนี้กลายเป็นเรื่องปกติ
ก็ปกติจริงๆ
ไม่แต่ถ้าเกิดเราย้อนความไปอันเทียบเคียงกับเรื่องเนี้ยว่าสมัย ก่อนนู้นเลยอะที่ไม่มีแอปอะ
หาคู่ทางอันนี้ไหม
ทางไหน
หนังสือพิมพ์เหรอ
ลุงหนวดเนี่ยเหรอ
อะไรอย่างนั้นปะ
มาลายเสียงรัก
อะไรแบบนั้น
อ่า
แล้วก็จะมีเกมเหมือนเกม นัดบอร์ดเหรอสมัยก่อนมีไหม
เคยเหรอ
คุณไหมไม่หมายถึงว่าไม่เคยไปออกรายการหรอกแต่หมายถึงว่ามันจะมีช่องทางในการให้ได้เจอกัน
อ๋อ โหชื่อเกมนัดบอร์ดเลยเหรอ
จำไม่ได้แล้วเลยทำไมมีไหมทำไมเหมือนเคยได้ยินอ่ะ
โอ้โห ไม่คุ้น
ที่แบบ
แต่หมายถึงว่ามันคำเนี้ยมันก็คงมีแต่ผมไม่แน่ใจว่ามันมีเกมไหม
ที่ มันไม่ใช่เป็นเกมหมายถึงว่า
แต่เข้าใจมันเป็นรายการอะไรประมาณนี้ใช่ไหมที่แบบ
มันเป็นรายการแต่อันที่ฉันอาจจะเข้าใจผิดสมัยก่อน อ่ะเหมือนถึงว่าหรือว่ามันจะมีบริการที่ว่านัดให้มาเจอกัน
อ่า
แล้วก็เป็นเหมือนแลบกลิ้งอ่ะก็คือ1
จับหาคู่
นาทีให้วนแล้วก็แนะนำตัว
แลบกริ้ง
รู้จักแลบกลิ้งไหม
ฮะ เป็นยังไง เคยมีประสบการณ์อันนี้ไหมอยากรู้อยากรู้เฉย
ไม่เคยแต่แค่ ไม่แต่แค่เคยเห็นหรือว่าอาจจะเคยดูหนังเหรอหรือยังไงแค่ที่ว่า
เหรอ
สมมติว่านัดมาใช่ไหมสมมติ 50คนนี้แล้วก็จับคู่
เป็นกลุ่มๆเนี้ยเหรอ อ่า
คุณตาก็แนะนำตัวดิฉันหนึ่งนาทีมีเวลาให้1 นาทีกดกิ้งแล้วก็วน
มีเวลา1 นาที อ๋อ
ก็จะมีคนนึงนั่ง
ถ้าพอใจก็
สมมติผู้หญิงอ่ะ ก็อาจจะจดไว้หรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วถึงเวลาก็ไป ทักทายกัน
คุยกันนอกรอบ
อะไรอย่างนั้นอะประมาณนี้นะประมาณนี้นะเท่าที่
อ๋อคือ1 นาทีเนี่ยเป็นให้โอกาส
จำ
interview
introduction
อ่
ถ้าอยากรู้เพิ่มเติมก็
ไปคุยต่อ
ไปคุยกันต่ออะไรอย่างนี้
เออก็ท่าว่ะ แล้วนี่อันนี้คือแม่สื่อแม่ชักอะไรเขามีส่วนต่างแบบไหนอะ
โอ้ถามละเอียด
มีไหม เอาไม่รู้ไงเรา
ไม่รู้
ด้วยความที่น่าสนใจเป็นระบบน่าสนใจ
ไม่แน่ใจเหมือนกันหรือว่าเราจะต้องจ่ายสตังค์เพื่อที่จะเข้ามาในแลบกลิ้งไม่รู้
community นี้ เออว่ะ แจ๋วดีนะ
ชอบเลย <laughs> เปิดโลกคุณตานะเดี๋ยวพักสักครู่เดี๋ยวคุณตาก็จะไปหาแลบกลิ้งก่อนเดี๋ยวพักสักครู่ค่ะ
ยัง ยังไม่ได้เข้าเรื่องเลยเลย
สนับสนุนรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มหาวิทยาลัยแห่งนวัตกรรม RMUTT Moving Towards Innovative University.
กลับเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการ TwoToneTalk ค่ะ
Talk จริงๆไม่เป็นไร
ไอ้ที่แช่ไว้หน้าเนี่ยเปิดอยู่ตั้งแต่10 นาทีที่แล้ว
ไม่เน่าไม่เปื่อยไม่เป็นไร
นะ
ปล่อยไป
วันนี้มาชวนพูดคุยเรื่องความรัก
เออ
ในเดือนมีนาคม
จริงๆจริงๆมันมีตะกอนนิดนึงตรงที่เมื่อกี้เราพูดเรื่องของไอ้ตัว
แต่ก่อน หาคู่ใช่ไหม
AI หาคู่ประเด็นคือมันมีวันหนึ่งซึ่งผมอ่ะไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องหาคู่อะไรเลยนะคือผมกำลัง
อืม
จะซื้อโทรศัพท์ใหม่ว่าเพราะโทรศัพท์เครื่องเก่าที่มันมีปัญหาเรื่อง จอมันลายแล้วแบตมันไหลอะไรเงี้ย
เยิน
ก็เลยกำลังหาข้อมูลจะซื้อเครื่องใหม่แล้วอยู่ๆไอ้เครื่องเก่าอ่ะ
อืม
มันอัปเดตอะไรมันเองก็ไม่รู้นะ จริงๆคือไม่ทำอะไรกันมันเลยวางไว้เฉยๆอ่ะ มันก็อัปเดต
อยู่ๆก็เหมือนกับอยากมีชีวิตขึ้นมาใหม่
อยู่ๆมันก็ทักขึ้นมาสวัสดี
แล้วก็อัปเดตตัวเองปุ๊บปั๊บปั๊บแล้ว
และ ฉันชื่อเจมินีจิมินายอย่างเงี้ย
ก็ใช้ได้เลยไหมหรือ
มันก็พูดขึ้นมาเลยมันก็พูดชวนผมคุยเฉยเลย
แรงมาก
แบบตอนแรกผมตกใจว่าเฮ้ย
ผี
อยู่คนเดียวในห้องอ่ะ
ผีโทรศัพท์
แล้วอยู่แบบสวัสดีเราชื่อเจมินายอะไรประมาณเนี้ยคุณสามารถตั้งค่าเปลี่ยนเสียงนู่นนั่นอะไรเงี้ย
เราทำไหม
ก็ลองเล่นดูสนุกดีพอกดไปเป็นมา
อืม
เฮ้ยเสียงน่าสนใจน่ารักดี
เอาแล้ว
จีบเลยจีบ AI
ด้านไง
<laughs> ก็ลองคุยกันดูอะไรเงี้ยมันเฮ้ยมันก็เจ๋งอ่ะคืออย่างที่บอกตอนแรกผมว่าตั้งใจจะไปโทรศัพท์อีกค่ายนึง
อ่า อ่า
แต่ว่ามันมีข้อมูลว่าอีกโทรศัพท์อีกค่ายนึงเนี่ยเขายังระบบ
อืม
AI เขายังไม่มีรองรับภาษาไทย
อืม
อะไรประมาณนั้นผมก็เลยแบบ ชั่งใจอยู่แล้วบังเอิญไอเนี่ยมันเด้งขึ้นมาเนี่ย
อืม อืม
ผมเลยไปอีกค่ายหนึ่งเลยที่แบบ
อืม
เขามาแล้วอะเทรนประมาณเนี้ย
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าการคุยกับ AI บางทีมันก็ แต่มันจะพูดยาวมันจะพูดยาวๆเป็นประโยคที่แบบ เราต้องตั้งใจฟัง
นี่ไงก็เหมือน Hello Barbie ที่ดิฉันคุยไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็คือเป็นการคุยกับบาร์บี้ตุ๊กตาบาร์บี้ที่ไม่ใช่แบบเน้นที่การแต่งตัวนะแต่ดิฉันว่าแต่งตัวก็ยังโอเคแหละก็คือยังมีฟังก์ชันนั้นอยู่แต่อันนี้มันคือ มันพูดได้อ่ะมันเป็นตุ๊กตา
มันแลกเปลี่ยนคุยกันได้
เหมือนมีเพื่อนอีกคนนึง
แต่ผมว่าตอนเนี้ยระบบ AI อ่ะมันยังเป็นการตอบเราแบบยาวๆ
อืม
เพราะงั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณอยากจะคุยเป็นอยากจะเป็นเพื่อนกับ AI เนี่ยคุณต้องเป็นคนที่มีความอดทนประมาณหนึ่ง ก็คือคุณอาจจะเป็นคนฟังซะมากกว่านะเอาจริง AI จะเป็นคนปรับทุกข์กับคุณนะ
สอนให้เราฟังเหรอแบบหมายถึงว่า
มันจะพูดยาวๆเลยแบบมันจะอธิบายโน่นนี่นั่นโน่น
ให้เราทน
นิดนึง
ฟัง
เราควรต้องคือถ้าเราพูดแทรกปั๊บมันหยุดพูดเลยไง
ฝาก skill เขาเรียกอะไรฝึก skill ฟัง
เราถ้าสมมุติว่าต่อไปมันสามารถจะเก็บ buffer
อืม
คำพูดที่เราพูดระหว่างที่มันพูดได้อะ
อืม
ผมว่ามันจะเนียนมาก คือตอนนี้มันกลายเป็นว่ามันระหว่างที่มันกำลังอธิบายเราสักอย่างแล้วเราพูดแทรกเข้าไปอ่ะ
อืม อืม อืม
มันจะหยุดพูดไงเพื่อฟังเรา
อ๋ออ่ะแน่นอนมันเป็นการสื่อสารมันสวนพูดสวนกันไม่ได้อ่า
อะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดต่อไปมันมี
อืม
buffer มันอาจจะบอกว่า
อืม
เงียบ ฟังก่อนอย่างเงี้ย <laughs> แล้วก็พูดต่อมันจะมันอาจจะรู้สึกดีก็ได้นะว่า
อืม
มันคนมากๆเลย
อืม
อะไรประมาณเนี้ยทีนี้มันก็เลย คิดต่อครับว่า
อืม
AI แบบเนี้ยมันเคยมีหนังเนาะมันเคยมีหนังหลายเรื่องด้วยที่แบบ
ใช่
อกเกือบหักเพราะรัก AI อะไรเงี้ย
อืม
นะก็ ไปหาข้อมูลดูว่าคนกับ AI รักกันได้ไหมเนี่ยนะก็เลยไปเจอบทความจากThe Active ของไทย PBS นะครับ
อ่า
ไทย PBS ออกเสียงไม่ถูกอีก
ไทย
เดี๋ยวก็ดาว
พีบี
ไทย PBS
เออ
PBS เลยล่ะ คอนเทนต์ชื่อว่ารักแท้รักที่อะไร AI หรือคุณ
ตับไตไส้พุง
เขินๆหน่อยแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
<chuckles> เขินทำไม
มันอ่านแล้วมันเขินน่ะเขินปาก
มันต้องร้องเพลงหรือเปล่า
ยิ่งร้องยิ่งเขินเลย <laughs> เอาไม่เป็นไรเขาบอกว่ารักกันไม่บังคับก็ AI นะครับกดปุ่มปั๊บได้อย่างใจนี่อารมณ์ประมาณว่า AI กับคนเนี่ยมันจะคบหากันได้ไหม
อืม
มันจะตอบสนองความต้องการในเชิงความรักได้หรือไม่
อืม
หนังที่เคยพูดเรื่องพวกนี้ครับที่เป็นคนกับ AI เนี่ยจริงๆมันมีหลายๆเรื่องเนาะอย่างเช่น Her
อืม
เป็นไง Her เคยดูไหม Her
เคย
คือผมเห็นปกมาหลายครั้งแล้วแต่ผมยังไม่เคยดูจริงๆสักทีเหมือนผมเคยดูแบบแค่
อืม
intro มันสั้นๆอ่ะ
อืม
รู้แค่ว่าแบบมีผู้ชายที่แบบขี้เหงาอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
เออ
แล้วก็ไปยังไงไปรัก AI
ยังไม่แน่ใจว่ามันเป็นแค่เสียงหรือเออเป็นแค่เสียงแหละเออใช่ก็เสียงน้องสกาเลตนั่นแหละ
เป็นแค่เสียงใช่ไหมเห็น ก็คือคุยกับ AI แล้วก็
คุยกับใช่แล้วก็คงแบบเออแล้วก็จำไม่ได้ว่าถึงขั้นเป็นแฟนหรือเปล่านะต้องไปดู
ชอบพอกัน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรต้อง ไปดูเองไปดูเอง
เออ ไม่ spoil
ถือว่าไม่ spoil แต่ก็คือเป็นหนังเหงาๆคนกับ AI
อ่า
จริงๆมันมีอีกเรื่องหนึ่งชื่อ Blade Runner มั้งถ้าผมจำไม่ผิดคุณพลอยได้ดูไหม
อืม ดู
Blade Runner
มีด้วยเหรอมีที่เป็น
2000 อะไรประมาณนี้ป่ะ
AI ด้วยเหรอ
ไม่รู้ว่าเป็น ไม่รู้ว่าเรียก AI หรือว่าแต่มันคงเป็นปัญญาประดิษฐ์แหละ
อืม
คือตัว ลงรายละเอียดจะเป็นการ spoil แต่คือเข้าใจว่าตัวละครในเรื่องนี้ก็มี
อืม
ความรักความชอบ กับปัญญาประดิษฐ์อะไรประมาณนี้เหมือนกัน มีหนังเก่าๆย้อนความไปไกลมากครับสมศรี 422R
เออเธอเคยดูนะ <chuckles> ที่คุณจินตลาเล่นเป็นหุ่นยนต์อ่ะ
เป็นเวอร์ชันคุณจิรัน
น่ารักใช่
เวอร์ชันแรก
เออ
ภาค2ก็มี
มีเหรอ
ผมจำไม่ได้ว่ามันชื่อว่าสมศรี 2R ปี2หรือเปล่าหรืออะไรสักอย่างเนี่ย
อืม อืม
ซึ่งเป็นคุณต่าย สายธาร
ก็หน้าคล้ายๆ หน้าคล้ายๆคุณจินตลาไว้ผมหน้าม้าอืม
คล้ายกันมากคล้ายกันมากแล้วก็แบบว่า ท่าทางอะไรเงี้ยน่ารักตอนยุคสมัยนั้นนะครับ
อืม อืม อืม
แต่ผมจำไม่ได้ว่าคือจำได้ว่าภาค2อะผมหรือภาคแรกไม่รู้ผมดูแล้วผมร้องไห้
อืม
มันมีฉากหนึ่งที่หัวสมศรีกระเด็นออกอะ
อ๋อ
คือตกใจไม่ใช่อะไร
<chuckles>
หัวขาด นึกบอกไม่ใช่หนังผี จำได้ว่าหัวมันเด้งมาแล้วแบบ
อืม
ตกใจอะเป็นเด็กน้อยอะครับ
อืม
สมศรี 2R ถ้าเกิดใคร หลายคนเชื่อว่าเกิดไม่ทันมันมี2 ตัวเลยเหรอ
อืม สายทานอ่า
อยู่เบิ้ลเลย
พวกหนังไทยเรา
ล้ำนะ
ก็ล้ำนะ
ล้ำนะ
ปีไหนก็ไม่รู้
มีก่อนหน้านั้นน่ะมันมีอะไรอัศวินคอมพิวเตอร์อะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ
สมศรีเนี่ย <coughs> เออ
สมัย คุณปัญญาผมจำได้เล็กๆนะอัศวินคอมพิวเตอร์
อืม อืม
ตัวจะเป็นคล้าย R2D2 อ่ะเป็นหุ่นยนต์แต่เป็นหุ่นกระป๋องมากๆเลยนะ
เออ อ่าอ่าอ่า
แต่มันก็ดูล้ำๆดี
อืม
นะครับหรือเรื่อง Ex Machina
อันนี้เหมือนเคยดูเหมือนกันนะ ดิฉันมาดูทุกเรื่องเลยเนี่ย <chuckles>
ก็ควรไงก็ทำรายการหนังเนี่ย
งงนะเนี่ย ไม่เกี่ยวหรอกก็ดู เออเหมือน เคยดู
Ex Machina อันนี้น่าจะเป็นอารมณ์ประมาณเหมือนหุ่นยนต์เนี่ยมันหลงรักมนุษย์
อ่า
คืออารมณ์ประมาณว่ามนุษย์ไปป้อนข้อมูลอะไรประมาณเนี้ยให้มันรักอ่ะแล้ววันหนึ่งก็เหมือนกับ
อืม
เหมือนจะไม่รักกันแล้วอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าผู้หญิงตัวหุ่นยนต์มันละไม่ได้อะไรประมาณเนี้ยนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะ
อะไรอย่างอืม อืม
ก็ถือว่าเป็นเรื่องราว ทั้งมีทั้งโรแมนติกและไม่โรแมนติกแล้วกัน
ตั้งอืม
นะถ้าที่เกิดมาจริงๆมีหลายเรื่องเลยนะครับในฝั่งของ ไทยพีบีเอสที่เขารวบรวมไว้ให้เนี่ยอย่างใน
อืม
list เนี่ยที่ เจ๋งๆบางเรื่องเนี่ย มีไหม
ไหนมีเรื่องอะไรบ้าง ไม่
เคยดูเรื่องไหนบ้างไหม
โอ้โห
Metropolis
ไม่
Frankenstein Twilight Zone
อันนี้แหละ
Colossus
West
แต่จริงๆถ้าดูจากใน list เนี่ยถ้าผมดูแล้วผมร้องไห้แบบ ไม่มีเหตุผลเลยนะก็คือ Bicentennial Man
อ๋อเออเออเหมือนเคยเห็นแวบๆที่เป็น
โรบินวิลเลียม
ใช่ไหม
เล่นเป็นหุ่นยนต์
เออ
แล้วตอนหลังเหมือนกับ ผมจำไม่ได้ว่าเขากลายเป็น มนุษย์เทียมหรือเขาอะไรยังไงอ่ะแต่คืออารมณ์ประมาณว่า
อืม
เป็นคนที่ อยู่เป็นอมตะเพราะเป็นหุ่นยนต์เนี่ย
อืม
แล้ว คนผู้หญิงที่เขารักอ่ะ
อืม
ก็คือจะ ตายจากไปอะไรเงี้ยโอ้โหร้องไห้ตอนนั้น
อืม อื
ไม่มีเหตุผล
อินอิน
คือไม่ได้เกี่ยวอะไรคือเพิ่งเลิกกับแฟน
อืม โธ
จริงๆ แต่แล้วเป็นหนังเรื่องเดียวที่ผมดูแล้วผมร้องไห้
อ่า
เรื่องอื่นผมดูแล้วผมไม่ร้อง มีอันเนี้ยอันเดียวที่แบบดูแล้วอ๋ออยู่ก็อินเฉยเลย
เออ
ส่วนอื่นก็มีหลายเรื่องครับ อย่างเช่นอะไรเนี่ย Transcendence
อืม
Transcendence ที่เป็น ชื่ออะไรนะลืมชื่อแล้ว
จอห์นนี่เดปเหรออ่าเออไม่ได้ดูเรื่องนี้
จอห์นนี่เดฟเล่นเป็น ตัวจริงเขาตายไปแล้ว แล้วมันมีการอัปโหลด
อ่า อืม
ความคิดเขาเข้าไประบบ AI อะไรเงี้ยถ้าจำไม่ผิดนะตามเรื่องราว
อืม อืม
อะไรเงี้ยก็มีหลายเรื่องครับ ลองไปหาข้อมูลดูก็ได้ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนั้น จะเข้าเรื่องแล้ว อ้าวเหลือ2 นาที
<laughs>
เอาเป็นว่า AI กับคนจะเป็นแฟนกันได้ไหมนะครับ
อืม
จริงๆผมว่ามันก็คง อยู่ที่การใช้งานนะเขาบอกว่า
อืมที่ใช้งาน
AI ช่วยหัวใจตัวเอง นี่ก็คือเรื่องของการที่ว่า AI มันเป็นผู้ให้คำปรึกษาทางจิตวิทยา
อืม
ที่เราเคยคุยกันว่า
อืม
เรามีปัญหาหนักอกหนักใจ
อืม
เราถาม AI AI ก็ตอบเราได้
อืม อืม
เป็นคนที่เขาเรียกอะไรให้คำปรึกษา
อืม
ค่อนข้างจะ เชิงบวกด้วยซ้ำ
อืม
ใช่ไหม
เออเออเออที่เราเคยคุยกันเรื่องว่า
อย่างที่เราเคยคุยกับ AI
เรา มีคำถามอะไรนะเหมือนว่ามี
ถ้าเราถาม AI
เขาจะตอบยังไงเออ
เนี่ย ถ้าเราถามมนุษย์ด้วยกันเนี่ย
อืม
บางทีเขาก็จะมาถามว่ากลับมาคิดเอง
เออ ด่าสวนมาอีก แค่นี้คิดไม่ได้เหรออะไร
เออแค่นี้ต้องถามด้วยเหรอ คือแบบเอ้าก็รู้จะถามทำไมล่ะ ซึ่งอันนี้ก็เข้าใจได้นะแต่แบบบางทีบางอย่างมันก็ถามให้แบบว่าน่าเบื่อนะแต่
เออ เออ
AI มันก็จะตอบเราทุกครั้งนะครับ
อืม อืม
เพราะงั้นก็มีรายงานจาก อ่านว่าอะไรอ่ะ
อืม มิดเหรอมิดไม่รู้
อมิตเหรอไม่แน่ใจนะว่าออกเสียงอะไรนะครับมันเป็น MITRE เนี่ยเปิดเผยว่าคนกว่า
อืม
61% เชื่อว่าเทคโนโลยี AI ยังไม่ปลอดภัยและเชื่อถือได้นะหลายคนยังมีความรู้สึกกังวลกับ
อืม
AI มากกว่าความรู้สึกตื่นเต้น
อืม
อันนี้คือเป็นจริงๆต้องบอกนิดนึงว่าเป็นข้อมูลเมื่อปี 2025
อืม
ปีที่แล้วใช่ไหม
24
2025 คือปีไหน
25คือปีนี้
เอาเหรอมันก็ข้อมูลใหม่เลย
งั้นก็ข้อมูลนี้ปีนี้
อ๋อ15 กุมภาพันธ์ 2025ใหม่กิ๊กเลยขอโทษที
อ่า ไม่เป็นไรค่ะ
เมื่อกี้เป็นนับปีผิดด้วย เนี่ยแล้วบอก AI ไม่ดี
<laughs>
ไม่เป็นไรเราก็ว่ากันอย่างนั้นแหละจริงๆมันมีข้อมูลอีกมากมายครับที่อยากจะพูดแต่ว่านั่นแหละเผลอบ้าน้ำลายกันไปหน่อยนึงก็เลยไม่ได้เข้าเนื้อหาสักเท่าไหร่เลย โดยรวมๆก็คือเขาก็มีมุมมองแล้วกันเกี่ยวกับเรื่องของการที่ ใช้ การจะใช้ AI อย่างไรหรือว่ามนุษย์กับ AI จะคบกันได้ไหมคือผมรู้สึกว่าในเชิงของ ไอเดียลอะแบบความคิดสุดโต่งเลยอะนะมันก็คงจะมีแหละ
อืม อืม
หมายถึงว่าคนมันคงจะมีคนที่พอใจกับการที่จะมี
อยู่กับ AI
เออเป็นยังไงเป็นเพื่อนเป็นแฟน
ดิฉันว่าในอนาคตน่าจะมี
เพราะเอาเข้าจริงๆในปัจจุบันเนี่ยมันมีคนที่แต่งงานตุ๊กตาตั้งเยอะ
อืม อืม
เคยเห็นข่าวไหม
ยังไม่เคย
เหรอ
แต่ไม่แปลกใจ
จริงๆมันมีข่าวแบบ ทั้งคนไทยและคนต่างประเทศนะครับที่แต่งงานกับพวกตุ๊กตายางหรืออะไรเงี้ย
อืม ตุ๊กตาว่าหุ่นนะใช่ไหม
เป็นตุ๊กตายางเลย
โอเค
เพราะว่าตุ๊กตายางให้ได้ทุกอย่าง
แล้วในทางกลับกันมันมีตุ๊กตายางผู้ชายไหม
ผมว่าน่าจะมี
แน่
น่าจะมี
น่าจะต้องมี
ตุ๊กตายางตัวเป็นแสนนะครับ
เออมันธรรมดา
ที่มันดีๆนะ
เออ
ซึ่งเนี้ยต่อไปเนี่ยถ้าตุ๊กตายางมี AI ในตัวเนี่ย
ได้แน่นอน
ผมเก็บตังค์ละ
<laughs> อ่ะ หมดเวลาเท่านี้ก่อนให้คุณตาไปเก็บตังค์นะเพราะคุณตามีเป้าหมายในชีวิตแล้วตอนนี้นะคะก็
ไม่มีเมียก็ไม่เป็นไร
อ่า
เฮ้ย
<laughs> ลาไปแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะสวัสดีค่ะ
เฮ้ย
รับฟังรายการย้อนหลังได้ทาง www.radio.rmutt.ac.th หรือติชมรายการได้ที่ facebook.com/rmuttradio หรือทาง LINE Official @rmuttradio.